จี เอส สามสิบหก Gas Spring แขนยึดจอคอมแบบ Ergonomic ตัวช่วยสำหรับคนทำงาน โครงสร้างแข็งแรงทนทาน ดีไซน์เรียบหรูทันสมัย รองรับ VESA Mount ใช้ได้กับจอทุกรุ่นทุกยี่ห้อ รองรับขนาดจอสูงสุด สามสิบหก นิ้ว แขนยึดจอสามารถปรับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ปรับหมุนจอได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ปรับระดับความสูงต่ำของจอได้ ปรับหมุนซ้าย หมุนขวาจอได้ตามระดับสายตา และยังปรับความแข็งความอ่อนของแก๊สสปริงได้ง่ายๆ เพียงแค่หมุนเบาๆ จี เอส สามสิบหก ยังมี Cable Management เก็บสายเคเบิล ช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้งานของโต๊ะได้ดียิ่งขึ้น สามารถติดตั้งได้ง่าย โดยการหนีบและหมุนล็อกให้แน่น เพียงเท่านี้โต๊ะทำงานก็จะมีความเรียบร้อยและทำงานสะดวกมากกว่าเดิม หมดปัญหาเรื่องโต๊ะทำงานรกไปได้เลย